ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ບໍ່ແມ່ນມືດເດ້ນີ້ ໜ້າດຳ. ໄປກົ້ມດຳໜ້າ ເອີຍ ໄປກົ້ມດຳນາມື້ດຽວ ໜ້າດຳເລີຍ. ພໍແລ້ວແມ່ ປົງເລີຍ. ມາສຸກຢູ່ຖ້ວຍບາດນີ້. ຫາກະໄປເມືອງມາ ໄປຊື້ບັດເຕີມເງິນ ໄປຊື້ບັດເຕີມເງິນມາເຕີມເນັດ ຊື້ບັດເຕີມເງິນມາເຕີມໄວຟາຍ. ອັນຫຍັງມັນຊິຈູບນ້ຳດຳຊະບໍ່ແມ່ນ ຫຼືວ່າມັນຈູບນ້ຳຂຶ້ນມາໃສ່ຕະກ້ານັ້ນນະ?
ນ້ຳສີດຳ.
ຈູບແລະ.
ຈູບໄວ້.
ສຸຂຸສຸຄົນຢູ່ດີມີແຮງກັນເນາະ. ຄຶ້ມໆ ມື້ນີ້ນະ ຕອນເຊົ້າ ມື້ເຊົ້ານີ້ຝົນຕົກ ພໍຫຍິໆ ລິນແຍະໆ ເອົ້າ ໃສ່ຄຳສັບຫັ້ນນະ ຫຍິໆ ແຍະໆ ຄືແບບຄືຊິຄ່ອຍແຮງ ຄ່ອຍໆນະ. ເຮົາບໍ່ມີນ້ຳດຳນາ ດຽວນີ້ ດູຈູບນ້ຳໄດ້ທາງນັ້ນ ໃຫ້ເຖົ້າແມ່ເຮັດກິນ. ເຖົ້າແມ່ກຳລັງລວກເນື້ອ ລວກຊີ້ນ ຊິກິນເຂົ້າທ່ຽງກັນ. ແຈ່ວໝາກພິກ ພິກດິບຫວາ?
ພິກຫ້າວ ພິກດິບກໍມີໃນປາກ.
ໂອເຄ.
ແມ່ຢາກຈ້ຳພິກຫ້າວ.
ລົງໄປກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນເນາະ.
ໝາກນາວ ໝາກອັນ ຜັກນະ ເອົາມາໃຫ້ແມ່.
ລົງມາກິນເຂົ້າຢູ່ລຸ່ມນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ມັນຮ້ອນຢູ່ເທິງນະ ຮ້ອນອີ່ຫຼີ.
ນອນ.
ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ເຫັນຢູ່ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ແມງວັນຊິຫາ
ແທນ ແທນ ໝານ້ອຍກຳລັງສະລິບປິງຢູ່ຕອນນີ້ນະ. ຄືຫຍັງເນາະ ຕຳປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຫອຍຢູ່
ນີ້
ຕຳປ່າແລ້ວກະລວກ ເອີຍ ລວນຊີ້ນ ດາດຊີ້ນ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຄືປະຢັດຜັກແທ້ມື້ນີ້ວະ ມື້ໜ້າບັກຫຼາຍ.
ຕຳປ່ານະ ເຮົາຊື້ມາແຕ່ປາກຊ່ອງພຸ້ນ ແຊບໄດ໋ມື້ນັ້ນນະ. ຕຳປ່າແລ້ວກະດາດຊີ້ນ. ແຊບແນ່ນອນ.
ຈັກໜ້ອຍແມ່.
ມິນນີ້ນອນຫຼັບ ບໍ່ໄດ້ປ່ວນແລ້ວມື້ນີ້. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າກໍຕ້ອງລະວັງກ້ອງ ດຽວມັນຫງາຍ.
ກິນຕົວນີ້
ກ້ອງບໍ່ຟັງຄວາມ.
เสียงเพิ่นสดหั้นนะ เป็นตาแซ่บอีหลี เชื่อเชื่อ
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
บัสคอน
เบิดสุขุสุคน
พ่อน้องมิ้นกับแม่น้องมิ้นเขาลกกะรับจ้างอยู่ตอนนี้นะ เขาไปหาเงินซื้อนมให้ลูกเขา เขาลกกะรับจ้างน้องแคทอยู่
เอาเจ้าของข่อยตัวนั้นเอาที่เขาตัวนั้น
ไร่นาพู้น แซ่บ เอามาดูแม่มะเงาะนะ สด ตำป่านะ กินบ่หลายคนสิแซ่บอยู่บ่เดะตำป่านี่เดะ มะเงาะก็เน่า
โทษติดแล้ว
ติดมันบ่ครับ
ยันกระปุ้นเนาะ
นี่
มาแล้ว
ถามหาหลาย ถ้าพ่อไปไสถ้าพ่อไปไสเพิ่นบ่สบายบ่ซั้นจั่งบ่เห็นในคลิป เพิ่นสบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดีแต่บ่ค่อยมากินข้าวนำดอก คาเวียกคางาน คาควายเถิกใหญ่ เลี้ยงควายเถิกอยู่ทุ่งนาพู้น สิอิ่มบักเงาะแล้วบัดนี้ เอาไปเอามา ดาดซี้นพี่น้อง บ้านเราเอิ้นดาดซี้น แซ่บดาย เอาหยับไปผู้ดาดซี้นเอาตำป่ามาพี่
อีโหอันนั้นเนาะลืม สุกคักปะยังเฮา
สูบรถน้ำเลยกัน
มีหอยมีหยัง เออข้าวปุ้นน่ะเจ้าคือบ่กินแม่เจ้ากินละ
อืม
เผ็ดเหมาะอันนี้นะ ลืมสั่งเธอ ว่าสิซื้อแตงโมมาไว้ให้มินนี่ฮอดบ่เห็นฮอดแตงโม
เบิดหลุดมันน่ะ
ในตลาดนะ
ปกติมันสิมีในห้างนะ ปั๊มน้ำมันน่ะถ้ามันมีมะโง่
เออโทรศัพท์มาเคลื่อนบ่มื้อเนี่ย อืม
แต่ว่ามีน้ำมัน
ไม่ใส่หน่อไม้
บริษัท
เอ้าลืมบ่จัก
อืม
แมงวัน
อวยอยู่กับต้มปึกๆได้
ตำบักโม่ หมูติดเสื้อ
แซ่บขนาดเลยตำป่า
บ่แพงกันเนาะเนาะ
เฮ้ย
ได้ตก
ต่อนะ
กินลูกแม่
เนาะ น่ะ
กินหม่ำบ่ลูก ฮะ
ใช่ไหม
ลูกมา
รู้ป่ะ
เอาลูก
ว้าเดี๋ยว เบิ่งดูอีกยัง
โอเค เอาลูกเอาลูก
เดี๋ยวเอาเบิ่ง หม้อหยัดสดน้ำหอนเนี่ยว่ะอันนี้
ป้าเตอ
ปัง
นางงาม
ใช่เลย
นางงามสะดุ้งตื่น
ใช่เลย เลย หม่ำบ่แซ่บ
มัมยังลูกสิ
หม่ำตัวใด
หม่ำตัวใด อ่ะ
หม่ำตัวนี้บ่
ตำป่าน่ะแซ่บอยู่แต่กินบ่หลายคน
อืมนั่งลง
มันบ่ได้ญาติกัน
นั่งลงเถอะจากนั่ง
มันบ่ได้ญาติกันมันก็เลยบ่แซ่บ
คือบ่นั่งตัวนี้
เออมันก็เลยบ่เบิดไว
เด้อนั่งตัวนี้เด้อ อืม โอ้
ตำป่าตำดง
กินเองแล้วบ้าง
มันกินหมกโม่หลาย
อืม
เอ๊ะ ฮะ
ย้ำ
มา
อืม
อืม
เอาน้ำหนึ่งปลานะมาจับให้กิน
อืม
มันแซ่บกว่า
กินแล้วลงไปบุกตัวหนาต่อ น้องไก่
ฮะ
ยายมินลงไปบุกเขา
เขากินหรือยัง
ขึ้นแล้ว
น่องไก่ปลาอ่อมไก่ แกง
ก็ขึ้นแล้วแม่
อาจารย์นะ
โอ้
หนาว
นะครับเนี่ย
เฮ้ย
ไผน่ะ ไผ
ไป
กับไผ
ไปอีก
หนูเหรอ อืม
หนูเห็นยังหนู กวักหนูกินหม่ำนะถูกไหม
ควักควัก
น้องผลกินข้าวน้ำเนื้อ กอกอ้าว
ตอนนี้วันที่เขาไหม
กวักเอาเพิ่นมากินข้าวน้ำร้อนน่ะ อันน้ำมันห่อนนิดหน่อยอยู่ในถ้วยมันมาแล้วมันสุก ตื่มในถ้วย มันก็เลยหยาบ
โอ้หนาว
อืมมาแล้ว แล้วกินยังมา นี่ยัง บ่ได้นะลูกตัวนี้
เฮ็ด
ใส่ตอนมะฮุง ใส่ตอนมะฮุงให้น้อยเดียวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะ อืม เฮ็ดเด้อ
แม่บักเก็บไปหอบป้าเลยนะ
อืม อืม
หืม
บ้านนะตาย
หืม หืม
เชิงนะ
บอกแล้ว
ฮะ
หาหน้าว่าบอกเก่ง
มันหอมมาไหว
มันดีเลย
นั่งเลยไม่นะมันจะ
อืม
เป็นแง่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 
เหมือนยิน อืม อืม
สิเบิดบ่ล่ะตำป่านี่หึ
คนมากินเนาะ
ไผนี่
ไปหรอ
หืม หนูบ่
งูกินมันผากมา
หนูบ่
อืม
หืม
อืม อืม ลงมา เก่งเก่งเก่ง เฮ็ดอะไรเก่ง อืม
มีหนู ขอบใจสุคนที่ติดตาม ตำป่ามันเป็นจังไดหึ ตำป่าไปป่าน่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อืม
เขิน
มันจะเคินได้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาหน่อย
เฮ้ย